สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ ทุกวันจันทร์เราจะเจอกัน สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มทาง tnn สอง truevision แปด แบบนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ นั่งคุยกันสบายๆ กับคุณหมอคนสวยที่มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันเราตลอดเวลาเลย คุณหมอคะวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีอะคะ
วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของผิวเหมือนเดิม ใช่ไหม
อืม
ของเราต้องสุขภาพดีหน้าดี
ค่ะ
body รูปร่างดี และผิวต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะด้วย
อืมใช่
คือบางทีเนี่ยทุกอย่างมองภายนอกแบบดูดีหมดแล้ว แต่ถ้าเจาะลึกซูมเข้าไปเนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยตามผิวที่แบบ
บางทีอาจจะมีริ้วๆ นู่นนี่นี่นั่น
อ่า
ไม่ได้ของเราต้องเป๊ะ
อย่างอาทิตย์ก่อนมีเรื่องปัญหาเซลลูไลท์
ต้องจัดการใช่ๆ
อาทิตย์นี้จะเป็นเรื่องปัญหาอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะคะ แต่ว่าเรามีปัญหาใหญ่ที่กลายเป็นข่าวคึกโครมที่แบบผู้หญิงอย่างเราฟังแล้วสะเทือนขวัญมาก
ผู้ชายใจร้ายอืมร้ายมาก <chuckles>
ผู้ชายใจร้ายจริงๆค่ะ ข่าวที่ว่าจะเป็นข่าวอะไรเนี่ยเรามาเริ่มต้นรายการวันนี้กันเลยในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออไวเต้ เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลีมาอย่างรวดเร็วค่ะ ช่วงหมอคุยข่าววันนี้จริงๆจะบอกว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่แล้วดังไปทั่วโลกเลยนะคะ
ใช
แล้วก็เป็นข่าวมาสักระยะหนึ่งยังมีคนพูดถึงอยู่เลยค่ะคุณหมอ่
่ อือฮึ ใช
ค่ะ เป็นเรื่องของสาวจีนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยได้มีการทำศัลยกรรมค่ะ ใช้เงินลงทุนไป สามล้านบาทนะคะคุณหมอค่ะ เปลี่ยนจากหน้าเก่าให้เป็นหน้าใหม่ที่สวยเช้งกระเดะ
<chuckles> ใช่
แต่งงานมีสามีมีครอบครัวอบอุ่นดี แต่ปรากฏวันหนึ่งความแตกค่ะคุณหมอ
อืม
คลอดลูกออกมาแล้วลูกหน้าไม่เหมือนแม่ คือไม่สวยเหมือนแม่และคงไม่หล่อเหมือนพ่อ
<sighs> ใช่ <chuckles>
สามีก็เลยไปฟ้องหย่าค่ะ ฟ้องต่อศาลหาว่าภรรยาเนี่ยไม่ได้สวยอาหลอกลวง
หลอกลวงอืม
แล้วก็ในที่สุดคดีความก็มีเป็นปีเลยค่ะ ล่าสุดคือสามีชนะคดีภรรยาคนนี้เสียเงินค่าปรับให้สามีนะคะ
อา อืม
ค่าแบบปลอบใจไป สามล้านเจ็ดแสนบาทค่ะคุณหมอค่ะ
<sighs>
ถามคุณหมอก่อนว่าอย่างคุณหมอเองเนี่ยเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ
คือหมอว่านะ อันนี้เนี่ย เอ่อ <tsk> มันก็จริง ๆ แล้วเนี่ยผู้ชายก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นถึงบอกผู้ชายใจร้าย
อืม
ศาลก็แหมน่าจะมีความไอ้นี่นิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เห็นใจผู้หญิงนิดหนึ่ง ผู้หญิงคนไหนก็อยากสวย
ค่ะ จริง หนูชอบประโยคนี้มากเลยค่ะ
ใช่ ๆ ๆ
แล้วที่เราทำสวยไปทั้งหมดเพื่อใครก็เพื่อ
เพื่อใครก็เพื่อ ใช่ไหมอือ
คนที่เรารักแต่ในมุมผู้หญิงเนี่ยนันว่า โอ้โห คงต้องแบบเสียใจมากเลยนะคะ
ใช่ๆ ๆ เพราะลงทุนไปตั้งเยอะแน่ะแถมแพ้คดีแล้วจ่ายมากกว่าเดิมอีกอืม
ค่ะ อืมก็เลยอยากจะหยิบเรื่องราวจากข่าวเนี่ยแหละค่ะมาคุยกับคุณหมอว่าจริงๆแล้วอย่างที่จีนเองหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเราที่ฮิตทำศัลยกรรมอย่างเกาหลีเนี่ย
อืม
มีคนที่แบบทำศัลยกรรมเปลี่ยนตัวเองไปแบบเนี้ย
เยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเกิดมาไม่สวยมันเป็นปมด้อยนะ
จริงค่ะ
เราก็อยากที่จะแบบว่าทำให้สวย อย่างที่หมอเคยพูดอะ จริง ๆ แล้วพอหน้าตาสวยอะ
ค่ะ
เวลาไป ฟ สมัครงานเนี่ยมันดีกว่าใบ
อืม
recommend อีก
อืมมันเป็นปราการด่านแรกที่ให้คนประทับใจ
อื ม ใช่ๆ ๆ ที่ทำให้คนประทับใจ
ค่ะ
นะ
แต่อย่างหนุ่มเกาหลีเองคุณหมอเล่าให้ฟังว่า
เพื่อนหมอเองใช่
ค่ะ
เพื่อนหมอเนี่ยเป็น เป็นหมอผิวหนังก็ทำทางด้านเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
ปรากฏว่าภรรยาของเขา เอ่อ ก็ทำมา แต่ตอนที่เขาแต่งงานเขาไม่รู้
อืม ค่ะ
ผู้ชายนี่ก็แปลกนะ คือไม่อยากให้ผู้หญิงทำ อยากให้สวยธรรมชาติ
อา
ปรากฏว่าวันหนึ่งอะความแตก เขาไปงานแล้วเขาก็เจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนของเขาที่เป็นคนทำให้ภรรยาเขา
อ้าวเจอหมอกับหมอคุยกัน <chuckles>
ปรากฏว่าใช่ ก็หมอ หมอคุยกัน ปรากฏว่าความแตก
ค่ะ
เขาก็แบบ โอ๊ย เขารับไม่ได้เลยอะที่ภรรยาเขาทำ
อื ม ค่ะ
ตอนแรกรับไม่ได้แต่สุดท้ายก็โอเค
เพราะว่าสวยกว่าเดิม
อืมแต่ว่าสวยกว่าเดิม
มีไหมคะคุณหมอคนไข้ที่แบบฝ่ายผู้หญิงมาทำแล้วฝ่ายผู้ชายมาโวยวายว่าเฮ้ยภรรยาไม่ใช่คนเดิม
มีที่แบบทะเลาะกันมีที่แบบว่าผู้หญิงต้องการที่จะเปลี่ยนรูปหน้า
เหรอคะ อา
ผู้ชายไม่ยอม
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยมีที่บังคับภรรยาตัวเองมาทำ เพราะว่าโหงวเฮ้งไม่ได้
<laughs> อ๋อโอเคนั่นหมายความว่าศัลยกรรมไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นใจในเรื่องความสวยงามอย่างเดียวแล้ว
เงี้ย
ยังเป็นเรื่องของโหงวเฮ้งด้วย
ใช่ บุคลิก โหงวเฮ้ง อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง
ค่ะแต่ในทางการแพทย์แล้วนั้นเชื่อว่าถ้าคนไข้มาอยากให้คุณหมอทำให้ดูดีขึ้น คุณหมอทำให้ได้หมดแน่นอน
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องยากเลย
ไม่ใช่เรื่องยาก
นะคะ แต่ก่อนจะทำก็ลองปรึกษาคนข้างๆก่อน หรือถ้าทำแล้วจะแต่งงานบอกเขาก่อนไหมว่าแต่ก่อนเราเป็นแบบนี้จะได้ไม่เกิดคดีฟ้องร้องแบบนี้นะคะ
<chuckles> ใช่ใช่ ค่ะ
อ่าเป็นข่าวสนุกสนานน่ารักมาก แต่ว่าก็ฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ใช้ชีวิตร่วมกับใครอีกคนนะคะ
อืม
จะทำอะไรก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตเหมือนกันปรึกษากันให้ดีกันละกัน
อืม
แต่ว่าช่วงหน้าเรื่องเล็กๆ ซึ่งอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่กวนใจใครหลายคนวันนี้ คุณหมอจะชวนเราคุยเรื่องอะไรอดใจรอแป๊บเดียวหลังโฆษณาค่ะ
การรับประทานผักใบเขียวเป็นประจำ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายได้
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
หมอชวนคุยสนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
ผิวแตกลายเป็นแผลเป็นชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ เกิดจากการฉีกขาด การยืดออกของคอลลาเจนและอีลาสตินในชั้นหนังแท้ โดยมักจะเกิดจากการยืดตัวของผิวหนังออกอย่างรวดเร็ว การยืดขยายของหน้าท้องขณะตั้งครรภ์ การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงวัยรุ่น หรือภาวะอ้วน นอกจากนี้ในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของระบบฮอร์โมน หรือผู้ที่รับประทานยากลุ่มสเตียรอยด์มาเป็นเวลานาน ก็อาจมีผิวแตกลายได้เช่นกัน
กลับมาอย่างรวดเร็วในช่วงนี้ของรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ และช่วงนี้คือหมอชวนคุยนั่นเองค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกเราไว้ว่าวันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของปัญหาผิว ซึ่งมีมากมายหลายปัญหาเหลือเกิน เราเคยคุยเรื่องของแผลเป็นจากสิว เรื่องของเซลลูไลท์ไม่น่ามอง วันนี้เราจะคุยถึงปัญหาอะไรคะคุณหมอคะ
ตามแบบฉบับของเราเราสวยต้องสวยทั้งภายในภายนอกสวยให้เป๊ะทั้งหน้าทั้งตัว
ค่ะ
นะหน้าเป๊ะแล้วตัวเป๊ะแล้วถ้ามีผิวเป็นริ้วๆๆๆๆก็ไม่น่ามองใช่ไหมคะวันนี้เราก็คุยกันถึงเรื่องของลบผิวแตกลายง่ายนิดเดียว
อ่า ค่ะ ผิวแตกลาย ลบผิวแตกลายง่ายนิดเดียว ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามก่อนว่าผิวแตกลายที่ว่าหน้าตามันเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ผิวแตกลายที่เราจะคุยกันถึงเรื่องวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอตามเจอตามร่างกายอย่างเช่นอาจจะบริเวณหน้าอกนะคะบริเวณต้นขานะหรือบริเวณท้องนะก็จะเป็นลักษณะเป็นริ้วๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ
ซึ่งเกิดจากการยืดตัวของผิว
ค่ะ
นะคะอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้มีการ
ค่ะ
เอ่อ มีการเหมือนฉีกขาดของเส้นใยอิลาสตินหรือคอลลาเจนใต้ผิว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เลยทำให้ลักษณะเป็นริ้วๆ ถ้ามองไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผิวมันยุบตัวลงนะคะเป็นเส้นๆเคยเห็นไหมคะใช
อืม เคยเห็นและเข้าใจนึกภาพตามอ่อกเลยอย่างเช่นคุณแม่คลอดน้อง
ถูกต้อง
ซึ่งแนนเห็นเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะคะคุณหมอขาสุภาพบุรุษบางคนที่เคยอ้วนๆแล้วกลับมาผอมเนี่ยจะเห็นเลยตรงแขนก็มีตรงพุงตรงขามีหมดเลย
ผู้ชายก็เป็นได้ ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาถึงบอกไงว่าไม่ควรที่จะอ้วนเร็ว ผอมเร็ว อ้วนเกินไป
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงน้ำหนักเร็วๆ พวกนี้ก็ทำให้ผิวหนังมันยืดตัวตามไม่ทัน แล้วทำให้เกิดปัญหาได้
อื ม ค่ะค่ะ
ที่เจอบ่อยๆ คือคุณแม่หลังคลอด เวลาที่มีการเพิ่มน้ำหนักตัวมากๆ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ เอ่อ ท้องเนี่ยยืดออก ผิวยืดออกนะคะ แล้วก็ เอ่อ หดตัวกลับไม่ได้ แล้วก็ทำให้กลายเป็นผิวแตกลายเจอบ่อยและเป็นปัญหาหนักอกของคุณแม่มากๆเลย
อ๋อ ค่ะ อืมเคยเห็นพวกโฆษณาชวนเชื่อคุณหมอค่ะที่เขาบอกว่าทาครีมอันนี้สิรับรองว่าคลอดไปแล้วผิวจะไม่แตกลายอันนี้มันช่วยได้ไหมคะ
อืม อืม จริงๆมันได้แค่บางส่วนก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะป้องกันผิวแตกลายได้จริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนถ้าจะตั้ง เอ่อ ถ้าสมมติว่าเรา เราก่อนที่เราจะ เอ่อ ตั้งครรภ์เราอาจจะมีการเตรียม หรือถ้าท้องตอนที่ยังไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่โตมากเนี่ย เราก็อาจจะมีการเตรียมผิวก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะทาพวกออยล์
อืม
ทาพวกกลุ่มวิตามิน อี อะไรอย่างเงี้ย ก็พอช่วยได้บ้างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถช่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างงั้นพอจะสรุปง่ายๆก็คือคนที่อาจจะมีผิวแตกลายก็น่าจะมาจากการขยายตัวของผิวหนังแล้วก็
อืม ใช่
หดตัวลงมาก็เลยทำให้เกิดรอยแบบนั้นได้
เด็กอ้วนก็เจอได้
อ้วน
ใช่ เด็กอ้วน
เด็กอ้วนอืม
อืม น้ำหนักเกินมากๆ เด็กอ้วนก็เหมือนกันหรือคนที่เล่นกีฬาหนักๆ
ค่ะ ค่ะ
เกิดการ เอ่อ เหมือนกับยืดตัวของ ของกล้ามเนื้อเยอะๆ ยืดหดตัวของกล้ามเนื้อเยอะ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดผิวแตกลายได้เหมือนกัน
โอ้ถ้าอย่างงั้นวิธีการป้องกันก็คืออย่าอ้วน <laughs>
ก็จริงๆก็อย่าให้มีการขยายของผิวเยอะๆใช
ขยายอย่างรวดเร็วที่คุณหมอบ่ อกอืมแต่อย่างคุณแม่อาจจะป้องกันยากหน่อยเพราะว่าจำเป็นต้องดูแลน้องใช่ไหมคะอย่างถ้าเกิดว่าวิธีการรักษาถ้าไม่ทายาป้องกันเราจะทำอะไรได้บ้างคะคุณหมอคะ
ใช่ ใช่ อืม หมอว่าอันนึงเนี่ย เอ่อ ต้องพยายามดูว่าสาเหตุของการเกิดมันเกิดจากอะไรนะคะ
ค่ะ
เอ่อ นอกเหนือจากการที่มีการยืดของผิวเยอะๆ บางทีเนี่ยการทายาบางอย่าง ก็สามารถจะทำให้เกิดผิวแตกลายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการรักษาจริงๆก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ
อ๋อ ค่ะ
อย่างเวลาที่เราดูคนไข้ผิวแตกลาย เราจะต้องถามเขาก่อนว่า เอ้ย เอ่อ ถามเพื่อจะดูว่าอันเนี้ยมันเกิดจากอะไร บางทีถ้าเกิดจากการที่เขาอ้วนน้ำหนักเกิน
อืม
แล้วก็ลงมาเล็ก
ค่ะ
อันนี้ก็ เอ่อ ป้องกันยากละ หรือแต่ว่าถ้าเกิดจากยาทา
อา ค่ะ
หรือการรับประทานยาบางชนิด อย่างเช่นไข้อาจจะ
อืม
อ่า รับประทานยาหรือทายาสเตียรอยด์
อ๋
พวกนี้ถ้าทานเป็นระยะเวลานานๆก็ทำให้เกิดปัญหา หรือทาระยะเวลานานๆพวกนี้เนี่ยสเตียรอยด์มันไปทำให้เกิดการสลายตัวของคอลลาเจนกับอิลาสตินใต้ผิว
อ๋อ
ก็ทำให้เกิดเป็นรอยแตกได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะถามแค่ก่อนว่าสาเหตุเกิดจากอะไร หรือบางทีอาจจะเกิดจากปัญหามีเนื้องอก แล้วทำให้มีการหลั่งของฮอร์โมนบางชนิดผิดปกติ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยจะต้องไปดูที่ต้นเหตุ
อืม
เพราะยังไงถ้าเราป้องกันก็ดีกว่ามาตามแก้ทีหลัง
ค่ะ
อืม
ดูสาเหตุก่อน
ใช่ แล้วก็รักษาที่สาเหตุของมัน
อ๋อ
แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างเช่นเรื่องของการตั้งครรภ์ที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องไปดูว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้คนไข้ยังไง แต่ส่วนใหญ่ในเวลาที่ตั้งครรภ์เนี่ยบางทีมันอาจจะมีปัญหาจากการที่เราทานเยอะแล้วก็ปล่อยให้อ้วนเกิน
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วตั้งครรภ์เนี่ยหมายถึงว่าพอน้ำหนักขึ้นมากเกินไปมันไม่ใช่ดีนะคะ
ค่ะ อืม
บางทีคนจะคิดว่าเฮ้ยเวลาที่เราเอ่อเวลาที่เราตั้งครรภ์เราต้องทานเยอะเพื่อลูกจะได้สารอาหารเยอะๆ
ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยกลายเป็นว่าทำให้มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของเบาหวานในขณะที่ตั้งครรภ์ใช่แล้วเด็กออกมาตัวโตผิดปกติได้อีก
ภาวะตั้งครรภ์ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอ่อก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเราจะเอ่อดูแลป้องกันนะไม่ให้ผิวเราแตกลายได้อะไรได้จากอะไรนะคะก็พยายามดูจากสาเหตุต่างๆอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ทราบกันไปแล้วว่าผิวแตกลายเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ แล้วเราก็จะไปตามหาสาเหตุของแต่ละคนว่าเราจะทำการรักษามันยังไง แต่ทีนี้เนี่ยเราเกริ่นหัวข้อเอาไว้ว่าลบผิวแตกลายง่ายนิดเดียว
อืม
วิธีการที่เหมือนกับจะทำให้มันหายไปได้มันต้องมีตัวช่วยอ่า
ใช่
แต่ตัวช่วยที่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอดใจรอช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณหมอกันต่อค่ะหมอแนะสนับสนุนโดย ออทิซิน สมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
กรณีที่มีกลิ่นออกใต้วงแขนและมีเหงื่อออกมาก ผมควรทำไงให้หายดีครับคุณหมอ
ค่ะสำหรับเรื่องของเอ่อมีกลิ่นใต้วงแขนนะคะแล้วก็เหงื่อออกมากเนี่ยวิธีการรักษาเนี่ยไม่ยากเลยนะคะแต่ว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญมากค่ะในการที่จะเข้าสังคมนะคะแล้วก็เรื่องของความมั่นใจในตัวเองนะคะซึ่งวิธีการรักษาเนี่ยก็จะมีอยู่สองวิธีหลักๆด้วยกันนะคะวิธีการรักษาอันแรกเลยก็คือเป็นวิธีการรักษาด้วยทางยานะคะการรักษาด้วยทางยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทายาเฉพาะที่นะคะหรือว่าจะเป็นยากินนะคะซึ่งสองอันนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของระงับเจ้าตัวกลิ่นเหงื่อนะคะแล้วก็ต่อมเหงื่อก็ทำงานลดลงด้วยนะคะแล้วก็อีกอีกอันนึงก็คือมันช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยค่ะสำหรับอันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นการรักษาด้วยวิธีโบท็อกนะคะวิธีการรักษาด้วยวิธีโบท็อกเนี่ยจริงๆก็นิยมใช้อย่างแพร่หลายแล้วก็มีมานานแล้วด้วยนะคะการรักษาวิธีนี้เนี่ยไม่ยุ่งยากเลยค่ะก็คือจะเป็นการฉีดโบท็อกไปบริเวณตำแหน่งนั้นนะคะให้มันทำงานลดลงนะคะในเรื่องของไประงับเจ้าตัวระบบประสาทค่ะก็จะไปยับยั้งตัวต่อมเหงื่อพอมันทำงานลดลงเนี่ยเหงื่อก็จะออกน้อยลงนะคะวิธีการรักษาเนี่ยก็จะได้ผลค่อนข้างดีมากค่ะสำหรับวิธีสุดท้ายเนี่ยคือเป็นการรักษาโดยการผ่าตัดนะคะการผ่าตัดเนี่ยคือจะเป็นการเลาะเจ้าตัวต่อมเหงื่อค่ะออกมานะคะหรือจะเป็นการดูดไขมันแล้วก็ขุดเอาตัวต่อมเหงื่อออกมาซึ่งวิธีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเก็บเอาไว้หลังสุดนะคะในการรักษาเพราะว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ไม่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อนะคะหรือว่าเป็นรอยแผลเป็นหลังผ่าตัด หรือว่าจะเป็นเรื่องของการชาหรือว่าปวดที่บริเวณหลังผ่าตัดได้ค่ะสำหรับวิธีการรักษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามนะคะคนไข้ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนทำการรักษาทุกครั้งนะคะ
หมอชวนคุยสนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงนี้ของหมอชวนคุยนั่นเองค่ะเราคุยกันถึงเรื่องของผิวแตกลายซึ่งคุณหมอบอกว่ามันเป็นแผลเป็นชนิดหนึ่ง่
ใช เพราะว่าเวลาที่มีการดึงยืดออกแล้วก็มีการเอ่อเหมือนกับขาดของคอลลาเจนกับอิลาสตินข้างใน
ค่ะ
ก็จะเหมือนกับเวลาที่เรามีปัญหาจากจากแผลเป็น
อืม
นะคะเพราะมันก็คือแผลเป็นประเภทหนึ่งนี่เอง
ค่ะ คืออย่างนั้นเนี่ยถ้าตามความเข้าใจของแนนอย่างเวลาแนนเป็นสิวอย่างเงี้ยก็แม่ก็จะบอกปล่อยไปเถอะแผลเป็นเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็จางถ้าอย่างผิวแตกลายมันจะมีวันหายเองไหมคะคุณหมอ
อืม ไม่มีทาง เวลาที่มันดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นระดับหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของร่างกายตัวเอง
อืม
แต่อย่าลืมที่หมอบอกคนไข้ที่หลังคลอดเนี่ยมันจะมีการหลั่งฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ทำให้การสร้างคอลลาเจนน้อย
ค่ะ
งั้นคนคนที่ตั้งครรภ์คุณแม่ทั้งหลายเนี่ยก็จะแก่กว่าวัย
อืม
ปกติกับคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์
ที่เขาบอกว่ามีลูกแล้วแก่เร็ว
เนี่ยหมอบอกคุณแม่ตั้งครรภ์เสมอเลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวพอลูกคลอดเนี่ยพอเขาโตต้องบอกเขานะ
<laughs> ค่ะ อา ค่ะ
ว่าแม่เสียสละขนาดไหนคือบางคนนี่แบบว่าท้องเนียนสวยมากเลยก่อนที่จะตั้งครรภ์พอเสร็จแล้วนี่กลายเป็นท้องยับไปหมดเลย
จริง ค่ะ ค่ะ อื
ท้องยับแล้วเป็นริ้วๆๆๆไปหมด
ม ที่ต่างว่าเป็นแล้วคุณหมอบอกว่ามันจะหายเองได้ยากมากแบบนี้เนี่ยวิธีการรักษาหรือว่าทำให้มันจางลงหรือหายไปมันมีแบบไหนบ้างคะ
เหมือนกับแผลเป็นทั่วไป
ค่ะ
คือต้องรักษาเร็ว
ถ้าเริ่มเห็นเริ่มเป็นพบแพทย์เลย
จริงๆตอนเป็นแรกๆมันเห็นชัดนะเพราะว่าริ้วที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้าง
ค่ะ ค่ะ
ลึกแล้วก็มีสีแดง
อืม
คือบางทีเนี่ยมันแดงเข้มมากจนกระทั่งกลายเป็นสีม่วงเลยก็มี
ค่ะ
คือระยะเนี่ยมันเป็นระยะแรกๆของแผลเป็นก็เหมือนเวลาเราเป็นแผลเป็นสิว
ค่ะ ค่ะ
แรกๆก็จะแดงก่อน
อา
แล้วก็พอทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ไอ้สีแดงเนี่ยมันจะหายเป็นสีขาว
ค่ะ
ก็คือเอ่อเริ่มเป็นแผลเป็นแบบเก่าละ
อา
งั้นการรักษาเนี่ยเราต้องรักษาเร็วๆ
ค่ะ
ถึงจะได้มีถึงจะได้หายได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าในช่วงในช่วงระหว่างแรกๆช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเนี่ย
ค่ะ
มันมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีแผลร่างกายกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาเราต้องช่วยมัน
ค่ะ รีบเลย
รีบเลยช่วยโดยวิธีไหนบ้างหลายวิธีตั้งแต่เรื่องของการทายา
ค่ะ ค่ะ เบสิกเลยทายาก่อน่ค่ะ
ใช จะไม่ใช่มอยเจอไรเซอร์ละตอนนี้
ค่ะ
นะคะจะต้องเป็นยาทาที่ช่วยให้มีการเร่งการผลัดของเซลล์ผิวและมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดี
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวที่มีการพิสูจน์แล้วตัวที่มีการทำการศึกษาว่ามันสามารถทำให้เกิดฤทธิ์อย่างนั้นได้จริงๆก็มีอยู่ตัวเดียวคือวิตามิน
ค่ะ
เอ
อ๋อ
นะคะเหมือนกับที่เราใช้วิตามิน เอ รักษาสิวนี่แหละนะคะ
อา ค่ะ
มันก็คือจะช่วยทำให้มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกับอิลาสตินเยอะขึ้น
อื
นะก็เป็นอันแรกเลยที่ต้องทำส่วนอันที่สองเนี่ยเอ่อเวลาที่ผิวมันขรุขระมากๆ
ม ค่ะ
การกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำได้อย่างหนึ่งคือทำให้มีการเอ่อเหมือนกับทำร้ายผิวด้านบน
ค่ะ
นะคะซึ่งทำได้ง่ายๆ คืออาจจะใช้เป็นกรอผิว
กรอผิว
ใช่คือกรอผิวโดยโดยพวกผงอัญมณีหรือที่เรียกว่าอลูมิเนียม
อ๋อ
ออกไซด์ก็ได้ คือใช้อันนั้นเนี่ยกรอผิวออกไป
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับกระตุ้นให้มันมีแผลเล็กๆอยู่ตลอดเวลา
อื
ถ้าเราไม่ใช้การกรอเอ่อกรอผิวแล้วก็อาจจะใช้เป็นกลุ่มพวกสารเคมีที่ใช้ในการลอกผิว
ม ค่ะ
เหมือน Baby Face
อื
แต่ว่าอันนี้คือเอามาใช้สำหรับผิวตามตัว
ม ค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือใช้ให้มีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ หรือใช้ในกลุ่มของเลเซอร์
อืม
ซึ่งสามารถจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดี
ค่ะ
ยิ่งถ้าแดงๆ เห็นแดงๆ แดงๆ แดงๆ เนี่ย ต้องเอาไปเลย V-beam ก็คือเป็นเลเซอร์ที่รักษาสีแดง
อ๋อ
พอยิงปุ๊บก็จะเห็นผลชัดนะคะในขณะที่มันแสงเลเซอร์เนี่ยดูดซึมตัวสีแดงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน